หากเราจะพูดถึงผู้เล่นหัวหอกหน้าใหม่ที่ฟอร์มสุดสะเดวและเฉิดฉายเข้าตากรรมการที่สุดในชั่วโมงนี้หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของวิกเตอร์โบนิฟาเซ่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างไม่ต้องสงสัยครับชื่อของผู้ชายคนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการฟุตบอลเยอรมันและกำลังได้รับความสนใจจากทีมบิ๊กเนมและมีโอกาสกลายเป็นอีกหนึ่งกองหน้าระดับโลกได้และเมื่อเป็นแบบนั้นวันนี้ทางขอบสนามขออาสาพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าวิกเตอร์โบนิฟาเซ่กันครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ โดยผู้ชายคนนี้นะครับชื่อเต็มๆคือวิกเตอร์โอโคโบนิฟาเซ่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพัน ที่อาคูเรออนโดสเตทประเทศไนจีเรียปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนถนัดตีนขวาเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตอนนี้สังกัดอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง เดิมทีนะครับโบนิฟาเซ่เป็นเด็กปั้นจากเรอัลซัพพลายสโมสรในบ้านเกิดที่ไนจีเรียแต่ทว่าจุดเริ่มต้นของเส้นทางการแข่งนั้นพี่แกไปอยู่ยุโรปกับโบโดกริมในนอร์เวย์แต่แรกๆก็มีปัญหาอยู่ไม่น้อยจากปัญหาอาการบาดเจ็บบวกกับโอกาสอันน้อยนิดแต่ทว่ากว่าโบนิฟาเซ่จะได้โอกาสเฉิดฉายนะครับต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบสอง ถึงไม่ได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ไอเด็กคนนี้มันกลับยิงได้ถึง สิบสี่ ประตูจากการลงเล่น สามสิบ นัดเมื่อโบโดกริมไม่สามารถการันตีเรื่องโอกาสการลงเล่นให้ได้ปีต่อมานะครับโบนิฟาเซ่ก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับยูเนียนแซงเซนลัวเซ็นสัญญากัน สี่ ปีแล้วเมื่อเขานะครับได้โอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องสิ่งที่กองหน้าชาวไนจีเรียตอบแทนสโมสรนั่นคือผลงานอันยอดเยี่ยมที่หวดไป สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น ห้าสิบเอ็ด นัดกดไปอีก สิบสอง แอสซิสต์หนึ่งในนั้นคือการครองตำแหน่งดาวซันโวร่วมในศึกยูฟายูโรปาลีกที่ หก ประตูเท่ากับแรดฟอร์ดของแมนยูโบนีฟาเซ่เป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือผู้เล่นเบอร์เก้าจุดเด่นของเขานะครับคือสัญชาตญาณในการปิดสกอร์มีทักษะการทำประตูได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเท้าสองข้างรวมไปถึงการใช้ศีรษะและเล่นลูกกลางอากาศจากการมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นกองหน้าแต่มันก็ไม่ใช่ประเภทยืนรอบอลในกรอบเขตโทษอย่างเดียวครับเพราะน้องมักจะถอยต่ำลงไปเชื่อมเกมเพื่อนกับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอนี่เป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคดีครองบอลก็ดีเอาตัวรอดได้โคตรดียามดวลกับศัตรูมีความเร็วและก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนได้รวมไปถึงการแต่งจังหวะและหาช่องว่างง้างเท้ายิงได้ด้วยตัวเองซึ่งก่อนเจ้าหนูคนนี้นะครับจะลงเอยกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายทีมชั้นนำที่หมายหัวเจ้าวิกเตอร์โบนิฟาเซ่ไม่ว่าจะเป็นสามยักษ์ใหญ่ในอิตาลีอย่างนาโปลีมิลานและลาซิโอรวมไปถึงแฟรงก์เฟิร์ตและยูนิโอนเบอร์ลินสองทีมในบุนเดสลีกาทีมในลีกเอิงอย่างนีสโมนาโกมาร์เซย์รวมไปถึงคลับบรูชและอันเดอร์เลชท์ในเบลเยียมก็ปรารถนาอยากได้ลายเซ็นกองหน้ารายนี้เมื่อดูจากฟอร์มณตอนนี้กำลังที่เข้าตากรรมการนะครับถ้าเกิดโบนิฟาเซ่ยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีแบบนี้ต่อไปเชื่อได้เลยว่าข้อเสนอจากเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่จะยื่นให้พิจารณาแบบเต็มโต๊ะแน่นอนในช่วงท้ายของซีซั่นครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ